สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รักพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ วันนี้ร้านนุ่นพระเครื่องนะคะ มีพระสมเด็จ สวยๆมาแบ่งปันกันนะคะ เต็มเลย ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0992142582 ID Line ก็ 0992142582 นะคะ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ วันนี้เป็นพระสมเด็จนะ ชุดนี้จะเป็น500 บาททุกๆองค์นะคะพวกพี่ๆค่ะยังไงทางร้านเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาด EP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามารับชม รายการแรกกันเลยนะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังเนาะพี่ๆเนาะ ดูกันไปก่อนนะคะพวกพี่ๆค่ะดูกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะแต่ถ้าพวกพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเรามาได้เลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์ใหญ่เนาะนี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะนี่เรามีมาแบ่งปันกันทั้งหมด20 รายการเนาะพวกพี่ๆเนาะนี่นะคะ สวยๆนะคะ เป็น พิมพ์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวมารับชมรายการที่2กันเลยนะคะ ชมรายการที่2กันเลย อันนี้ก็สมเด็จวัดระฆังเป็นสมเด็จทางนั้นเลยนะพี่นะ วันนี้มีมาแบ่งปันกันนะคะ นี่ชมกันไปเลย เนื้อดีเนื้อสวยนะคะ เนื้อสวยมากๆเลย นะคะ นี่แต่ละองค์ นะคะ เกศทะลุซุ้มเลยนะพวกพี่ๆนะองค์นี้นะคะ นี่มีแต่สวยๆนะคะนะเรามา นี่ มาชมรายการที่3นะคะอันนี้สวยมากเลยพี่ๆ นี่นะคะ3ชั้นนะคะ รับดูรับชมกันไปก่อนเนาะ สนใจองค์ไหนยังไงติดต่อมาได้นะคะ ทางร้านเรานะคะ จะส่งฟรีทุกรายการนะคะไม่บวกเพิ่มนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางได้เลย แต่ถ้าท่านใดสนใจโอนก่อนก็ได้นะคะ โอนก่อนได้เนาะ มาชมรายการต่อไปรายการที่4ดูได้เลยนะคะ ดูได้เลย นี่ เหมานะพี่ๆนะ องค์ละ500 บาททุกๆองค์นะคะ ทุกๆองค์เลยเนาะ500 บาททุกๆองค์ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะพี่เนาะนี่เราชมรายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการที่5นะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มเล็ก นะคะ จะเป็นพิมพ์เล็กอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กเนาะพี่ๆเนาะ นี่ นะคะ นี่นะคะ ดูกันก่อนชมกันก่อนนะคะนี่ สมเด็จวัดระฆัง เนื้อดีพิมพ์นิยมสวยๆนะคะ นี่ ค่ะ จะดูรายการต่อไปเลยนะคะรายการที่6เนาะรายการที่6นี่นะคะ รายการที่6อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพวกพี่ๆคะพิมพ์ใหญ่ นะคะเดี๋ยวน้องค่อยๆหมุนให้เนาะหมุนดู กันชัดๆไปเลยนะคะ นี่เป็นยังไงบ้าง นะคะ ท่านใดสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะที่เบอร์โทร 0992142582 นะคะ ID Line ก็ 0992142582 เนาะเดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไปกันเลยนะคะรายการต่อไปนี่ รายการที่7นะคะรายการที่7นะคะ ยังไงน้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่อง ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ผ่าน EP ต่อไปนะพวกพี่ๆนะนี่ นะคะ นี่นะคะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเรามาดูรายการต่อไปเดี๋ยวไงน้องขออนุญาตซูมเนาะซูมเข้าไปอีกนิดนึงเนาะพวกพี่ๆจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ นะคะรายการต่อไปรายการที่8นะคะรายการที่8นะคะ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆขาพิมพ์ใหญ่นี่เห็นไหม เนื้อสวยๆกันเลยนะคะ เนื้อสวยๆด้านหลัง องค์นี้จะเป็นนี่นะคะ งานนิดหน่อย ซุ้มเต็มนะคะหน้าเต็มนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย พวกพี่ๆสนใจไหมองค์ไหนเนาะสนใจองค์ไหน นะคะมาเลยนะคะติดต่อมาได้เลยทางร้านเรามีนะคะ บริการเก็บเงินปลายทางนะคะรายการต่อไปนะคะรายการที่9รายการที่9นี่นะคะ ซุ้มเต็มหน้าเต็มนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวน้องค่อยๆหมุนให้ดูเนาะ ค่อยๆหมุนให้ดูนะคะนี่ หมุนให้ดู500 บาททุกองค์นะคะ500 บาททุกองค์เนาะ500 บาททุกองค์สนใจติดต่อกันมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปรายการที่10นะคะสมเด็จวัดระฆังวันนี้เรามีแต่สมเด็จมาเนาะพี่ๆเนาะ มีแต่สมเด็จทั้งนั้นเลยมีแต่สวยๆนะคะนี่ นะคะรายการที่10นะคะ ที่10เดี๋ยวยังไงน้องค่อยๆหมุนให้ดูเนาะพี่ๆเนาะ หมุนดูกันไปชอบองค์ไหนนะคะ ติดต่อเรามาได้เลย ดูหัวดูท้ายนะคะดูหัวดูท้ายนะคะ นี่ นะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่11เนาะรายการที่11นี่นะคะสมเด็จวัดระฆังของเรานะคะ อันนี้เป็นซุ้มใหญ่ค่ะซุ้มใหญ่เนาะ ซุ้มใหญ่ ซุ้มใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่ๆนะนี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย รายการต่อไปรายการที่12นี่นะคะรายการที่12สมเด็จวัดระฆังนี่เป็นซุ้มใหญ่เหมือนกันนะคะพี่ๆค่ะวันนี้มีแต่มักจะมีแต่ซุ้มใหญ่เข้ามาเนาะ มีแต่ซุ้มใหญ่ทั้งนั้นนะคะนี่ด้านหลังนะคะจะมีรอยขีดนะคะนิดนึงนะคะเข้ามา นี่ เนื้อดีพิมพ์นิยมนะคะนี่ นะคะ สมเด็จวัดระฆังนะจ๊ะ รายการต่อไปนะคะรายการที่13รายการที่13นี่นะคะ นี่ รายการที่13รับดูรับชมกันไปเรื่อยๆเนาะพี่ๆเนาะ นะคะรับดูรับชมกันไปเรื่อยๆนะคะ นะคะเดี๋ยวน้องค่อยๆหมุนให้ดูนะชอบองค์ไหนยังไงนะคะ ติดทักเรามาได้นะคะที่เบอร์โทรนะคะ0992142582เรามาชมรายการต่อไปกันเลยนี่รายการที่14นะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันเนาะ พิมพ์ใหญ่ นะคะ หมุนหมุนหมุนนะคะหมุนหมุนให้ชมให้ดูกันไปดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปเพลินๆนะคะพี่ๆค่ะท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเราได้นะเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปกันเลยรายการที่15นะคะรายการที่15นี่ สมเด็จวัดระฆัง นะคะ รายการที่15นะคะนี่ นะคะ นะคะ สวยๆกันเลยนะพวกพี่ๆนะสวยๆกันเลยนะคะนี่ นะคะนี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไปกันเลยโอ้นี่มีนะคะนี่อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะสมเด็จปกโพนะคะสามชั้นปกโพเนาะพี่ๆเนาะเป็น ซุ้มใหญ่นะคะซุ้มใหญ่เนาะนี่เดี๋ยวน้องหมุนให้ดูนะ หมุนให้ดูมาเลยนะคะนี่นะคะสมเด็จปกโพนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ นี่ปกโพเนาะ นี่เห็นไหมคะนี่ นะคะ อันนี้เป็นปกโพเนาะ องค์ละ500 บาทนะคะองค์ละ500 บาทนะเดี๋ยวเรามาดู รายการต่อไปกันเลยนะคะองค์นี้จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ7ชั้นนะคะพวกพี่ๆค่ะ เกศชัยโยเนาะอันนี้มีมาองค์เดียวอีกนะพวกพี่ๆนะเกศชัยโยมีองค์เดียวนะคะ สนใจติดต่อได้เลยเนาะนี่ แต่น้องค่อยๆหมุนให้ดูนะคะค่อยๆหมุนให้ดู เนื้อสวยมากนะคะ เนื้อสวยมากนะคะนี่ นะคะอันนี้เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะมีมาองค์เดียวนะคะองค์นี้ นะคะ500 บาททุกๆองค์นะพี่ๆนะมาชมรายการต่อไปกันเลยนะคะรายการที่18อันนี้นะคะนี่ อันนี้จะเป็นนะคะนี่สมเด็จ นะคะ เป็นซุ้มใหญ่นะคะอันนี้จะเป็น รุ่นบวรวิจิตรนะคะบวรวิจิตรนะพวกพี่ๆนะ นี่แล้วน้องหมุนให้ดูนี่จะเป็นสมเด็จบวรวิจิตรนะ มีอักขระนะคะนี่ ด้านหน้าด้านหลังนะคะด้านข้างนะคะเรามาชมรายการต่อไปกันเลยนะคะรายการที่19นะคะตรงนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จนะคะเดี๋ยวน้องหมุนให้ดูนี่จะเป็นสมเด็จวัดระฆังเป็นรุ่นบวรเจดีย์นะคะบวรเจดีย์เนาะพี่ๆเนาะ นี่เดี๋ยวน้องหมุนให้ดูเนาะ นี่นะคะ500 บาททุกองค์นะคะ500 บาททุกองค์นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะจัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะจ๊ะ นี่นะคะมาดูรายการสุดท้ายรายการที่20นะคะจะเป็นสมเด็จเหมือนกันหนูพระสมเด็จเนาะองค์นี้จะเป็นเดี๋ยวน้องหมุนให้ดูนะคะนี่จะเป็นวัดระฆังเหมือนกันวัดระฆังนะคะบวรเจดีย์นะพวกพี่ๆนะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม นะคะสวยนะพี่ๆนะเนื้อสวยมากเลยนะคะ เนื้อสวยมากนี่นะคะนี่นะคะจะเป็นสมเด็จนะคะองค์ที่20นะคะรายการที่20นะคะวันนี้มามีมาแบ่งปันกันทั้งหมด นะคะ20รายการนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะนี่ติดต่อเราได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะนี่099นะคะ2142582นะคะ ID Line ก็จะเป็น0992142582ทางร้านเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวน้องมาแบ่งปันอันเท่านี้แล้วกันเนาะ500 บาทนะคะ500 บาททุกรายการเลยนะคะท่านใดสนใจนะคะติดต่อเรามาได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้น้องไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ